ส่วนคู่สองนะครับเป็นปูนเสือสายซีอีกคู่หนึ่งครับมุมแดงนี่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยกำลังสดเลยนะฟอร์มต่างจังหวัดนี่ไม่แพ้ใครเลยครับแปดไฟ ชนะเจ็ด เสมอหนึ่ง แต่ยังไม่เคยเข้าเมืองกรุงครับส่วนน้ำเงินนี่คุ้นหูคุ้นตาในเมืองกรุงเป็นอย่างดีนะครับเป็กปตททองทวีครับคู่นี้ก่อนปล่อยตัวนี่เรทอยู่ที่นิวปกรณ์เสมอครับยกสามขึ้นมาเป็กต่อ หกหนึ่ง อ่าเล็กกว่าแต่ว่าแกแข็งแรงนะมีจังหวะ กดคอมาเสียบฉายชุดใหญ่เลย เห็นคู่ชกตัวเองเนี่ยโอ้โหงอไม่โต้ตอบตอนแรกคิดว่าจะไปซะแล้วแต่สุดท้ายท้ายสุดฟื้นกลับมาครับขยมขยมขยมตีตีตีเร่งคืนได้เฉยเลยสำหรับนิวปกรณ์หัวใจแกเนาะ สงสัยได้ความสวมหัวใจสิงมาจากลูกพี่ครับทั้งพี่ตู่แล้วก็พี่ชัยสอโชคมีชัยครับทำให้สถานการณ์ยกสี่เนี่ยกลับมาเบียดเบียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายกนี้ครับเป็นของเป็ก จับในอย่างแข็งแทงยกเดียวชุดเดียวผ่านเลยครับเป็กแข็งโป๊กครับ อ่าต้องให้ฉายานี้เลยนะเป็กแข็งโป๊กครับ แล้วก็แหมนิวปกรณ์เนี่ยก็ให้กำลังใจนะครับ สู้แหมหัวใจแกนี่สุดๆอ่ะสู้ฮกครับน้องบ่าวคนนี้ไม่ธรรมดานะครับหลังเกมฝั่งของเป็กเองก็บอกว่าไฟนี้เร่งเยอะจะกลับมาแกร่งเหมือนเดิมให้ได้นะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาจากเมืองกรุงไปประมาณหนึ่งปีได้นี่กลับมาเป็นไฟที่สองละ ไฟหน้าเป็กเจอกับยอดนาที น่าดูนะเออยอดนาทีเองมีแข้งขวาแกเตะหนักๆลากมาเตะทีเอียงนะครับแม่นๆเลยส่วนเป็กเองก็มีหมัด อาวุธหนัก ถ้าถึงตัวขึ้นคอได้เมื่อไหร่ก็มาประเภทตัวใครตัวมันเหมือนกันแหละครับ